พระวันเถา อริในตัวเจ็ดเนี่ยหกตัวนี้คืออะไร เนี่ยหกกษัตริย์ทัตตพร16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน อริหัตตสุปริมาตกเขาเรียกว่าที่ว่าร่างองค์ทรงเจ้าอะไรมีสัมผัสที่หกธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำลมไฟเหล่านี้เอง สังขารต้องเมียต้องเพียจะทำอะไรเรียนแล้วรู้แล้วต้องให้มีขันธ์ห้า โทรศัพท์080เว้น นะ273เว้น8912นะ เลขบัญชีธนาคารกรุงเทพพระเรียนชัย776008เว้น66เว้น08พระเรียนชัย ตั้งมาอะไรอย่างนี้เนาะเขียนเนี่ยเราก็พูดอย่างนี้00 00 79สตังค์เพราะไม่มีอะไรเลยศูนย์ไม่มีค่า ถ้าเธอเติมศูนย์ให้อีก 4-5 อันก็แล้วเอาอะไรใส่ก็ได้ข้างหน้าอย่าให้เป็นศูนย์ก็แล้วกัน นะ บอกทีไรถูกทุกทีขอให้เอ่ยปากยิ่งเขียนชัดๆออกโทรทัศน์ครั้งแรกถ้าไม่ถูกตายเลยพ่อใหญ่หนู
โอ้โห